ผู้ชายคนนั้นนะ ลูกขอบและพรเด็ดพ่อเด็ดแม่ค่ะ ขอให้ได้คนดีนะลูกนะ ได้คนดีนะหนูนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ บัดนี้ การเสี่ยงทายเพื่อหาคู่ครอง ตามประเพณีของนครอุจเจนี โดยเราไม่กำหนดเลือกชั้นวรรณะ บุคคลใดทำดีก็ขอให้ได้ดีตอบสนอง เสี่ยงทายไปเลยลูก อิติปิโส นายโถ ติดตามมาอะไรนี่ห้ามเปลี่ยนมือซื้อขายนะ รุ่นล่าก็แล้ว กำหนดเวลาไว้หนึ่งปีลูก ไม่มีผู้ใดร้องเรียนสิทธิปีหน้าทำพิธีใหม่ หมดไหนหมดไหนจำใจโลกไว้กว้างดู ฮ่าฮ่าตีก้าวดินแดงแต่งขึ้นอนุสาวรีย์ใจแล้วนะ ฮ่า นั่นว่าจำใจไปหม้อชิดแล้วนะ อ๋อแล้วไม่ว่ามาไล่ของไม่ต่อ เรานั้นไม่ว่าลองลอยฟ้า เราโตตามมายังไม่รู้ ว่าจะไปสู้ใจไหน พอได้ตามกันแล้ว หนูก็ไปด้วยพระบารมีขององค์ยิ่งไม่ต้องให้เราไปด้วยแรงมาม้ายำยำนี่ก็ต้องตามและบันทึกเสนอ ว่าผ่านไหนแต่ไหนแต่ไหน ยังตามกันไกลเลยดูแล พวง มาลัย แม่พอได้กินกระทิงแดง ของคุณมานัดก็แต่เสียงมันหวานวิวขึ้นมาเลย นี่แต่ได้ตอบด้วยข้าวหลามจากตามเตบอกเสียงต้องกลวงขึ้นมาเลย พอคุณจะเดินให้มาเหล่าซองดอยซะว่าตามันแจ้งขึ้นแล้ว พวง มาลัย ลอยไป ลอยมา พวงมาลัยลอยไปลอยมา ขึ้นจากตึกใบยก ไม่รู้จะไปตกที่ไหนโทรตามมาลัยก็ตามไปข้างหน้า ดูดูแถวประตูน้ำ วันนี้โตตามมาลัย ชายใดจะมีวาสนา ก่อนที่โตจะออกเดินทางแม่เอ้ยคุณมนัสน้ำใจดีจริงมาจากรัตภูมิและจังหวัดสงขลา ให้โตเลยได้กินเดินทางตามพวงมาลัยให้มาลังใหญ่กระติ่งแดงส่งมา ขอบคุณคุณธนาพล แม่เอ้ย มีขวด ตีตึกไปยกท้องให้คืนละสองร้อย ไม่น้อยและขอบคุณจะนักหนา วันนี้ต้องตามมาลัยก่อนจะไปวันนี้ฝนก็ตก ขอบพระคุณท่านนายกประเสริฐ ท่านนายกสมาคมสามิตรของรามอินทรา ช่วยโตและมาตั้งสองพัน ต้องตามมาลัยไปหน้า ขอบคุณปีธรรมศักดิ์ไอ้คนนี้ก็เรารักเพิ่งกลับมาหา ไปตายแต่หลายวันจึงว่าไปบางวันวันนี้กลับมา ขอบคุณน้องจารุนแม่เอ้ยตั้งสามคืนมีน้ำใจ ให้กินข้าวกินปลา ขอบคุณและที่โรดเงา โกดเสงท่านก็เป็นนักเลงใจดีนักหนา ขอบคุณร้านข้าวแกงแต่คืนให้แกงปลาดุก เสียงว่าวันนี้เข้ามา ขอบคุณยิ่งนัก โถตามตามพวงมาลัยมันจะตกที่ไหนนะมาลัยพันธิดา เดินออกแล้วมาถึงปากทางอ่ะเลี้ยวซ้ายเออไหวเลี้ยวขวา ได้ยินเขาแลกกันว่าอยู่ห้วยกว้าง เดินทางแล้วมาหาน้องบ่าว โทรเข้าแล้วไปตามน้องเกี้ยวจังหวะมาเลยเลี้ยวทางนี้แหละนะ ตามแล้วกันดีห้วยกว้างแล้วโตเดินทางตามพวงมาลัยจังหวะยังร้อยไรๆอยู่บนฟากฟ้า ตกตีไหนออกมานุสาวรีชัย มาลัยนะก็ยังไม่มีใครโชคดีกันละกันนา เดินทางแต่ก่อนจะจากไปจมูกมันได้กลิ่นหอมโลกขินวันนี้โตเดินทาง ทองเดินนะมาลัยของน้องนางยังไปข้างหน้า กล้วยเตี๋ยวมั้งไอ้ไรมั้งก็หลายสิ่งหลายอย่างก็ขอเดินทางตามพวงมาลา วนเวียนเวียนวนมันยังอยู่บนมาอยู่บนท้องฟ้า ให้พี่น้องทุกคน โชคดีได้รับพวงมาลัย ปีใหม่ให้มีวาสนา ทุกๆคนตั้งแต่คืนแรกคืนสองคืนสามผู้ที่ได้มีเมตตา ไม่ว่าจะเป็นคุณวินัยเออว่าไปยกหนึ่งหรือว่าซอยสี หรือว่าบ่าวสักรี เธอว่าคนไหนคนไหนก็ที่มีน้ำใจขอให้รับพวงมาลัย โชคดีกันนะพี่น้องนะโถตามตามพวงมาลัยมันจะตกที่ไหนก็ไม่รู้ละว่า ก่อนออกก่อนออกเดินทาง กลัวละจะหิวอาหารกับบ้านมากข้าตาร้านกอไก่ก็โตแหวกข้าวไปสั่งมาสั่งมา ปลาแหล่ตัวหนึ่งตั้งใหญ่ ต้มยำปลาพงน้ำใส นี่กายำลูกตัวปลูกับปลาดุกฟูก็สั่งมาสั่งมา กิ เสร็จกินเสร็จบายใจโทษของตามมาไล่ก็ต้องไปข้างหน้า ออกมาจากร้านกอไก่พอโตจะไปสาวสวยบอกว่าเช็คก่อนนะพี่โต เช็คบิลก่อนนะพี่โต ให้เราไม่ใจรู้ว่าจะกินตามมาลัยสาวก็ยื่นบิลมาหนึ่งใบสองพันห้า ตายแล้วพี่น้องเออคราวนี้ว่าออกมานาดูนน้องเออน้องจะรูนใจไงกันน้องนา ได้เตะเดี๋ยวลงบนน้องจะรูนแล้วก็รีก็ไก่แต่ ฮ่าเดยแต่ว่ากันปุ้งไปแลกก่อนมาไล่ตรงไหนก็ให้ได้พี่น้องทุกคนให้ได้รับพวงมาลัยโชคดีฮ่าเดยนี่ก็เอาเหรียญสิบมาเดียวทุ่มไม่ได้ละ ก็คว้าเบียร์ตาลายแล้วกันนั่น งอโตพยายามนี้ติดตามพวงมาลัย ยังไม่รู้ผู้ไหนนี่ใครมีวาสนา รอสวรรค์บันดาลตานำพาออกจากข้างกาโตนาย ก็ด้วยเวลามันไม่ก็ ก่อนนะน้องมันไม่ก็ อันนี้มันเป็นสาระนิยายในทางหนังตะลุงก็จริงนะครับพี่น้อง แต่มันเป็นสัจธรรม ชี้ให้เรามองเห็นว่าโชควาสนานั้น มันคู่กับผู้ที่มีบุญญาธิการ มาลัยพวงนี้ทุกคนมีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของกันได้ แต่ใครล่ะครับจะได้เป็นเจ้าของมาลัยพวงนี้เขาสร้างบุญสร้างกุศลไว้ด้วยวิธีใด ครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยาย สวรรค์บัญชาฟ้าบันดาลครับท่าน นั่นแหละ องค์ชายพันสิงห์ พระโอรสฝาแฝดผู้น้อง หลังจากที่แยกทางกับพระเชษฐาคมสัน ก็ได้นำองครักษ์เปียกและปูนแก้วผู้รับใช้มาติดตาม เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วครับยังไม่ได้ตัดสินพระทัยว่าจะศึกษาวิชาอะไรกับครูคนไหน จะเป็นเพราะเหตุผลประการใดพี่น้องทำความเข้าใจจากสาระของนิยายครับ การตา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  ยังก็ดูของคุณ คุณนิสัย อ่า ก้าวดักรีบนี่จำได้ ก้าวดักรีบนี่จำได้ ได้ไปแล้ว เหล่านั้นไม่คำว่าครูปีหน้าพอคิดดูนี่มีอยู่มา น้องตัดสินใจค่อนข้างจะลำบาก ว่าครูที่ดีอยู่ที่ไหน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เราเดินทางมากลางไพร อดแสนตุกใจไงตุกจี การที่เราจะมีครู นึกว่าอยากจะเรียนวิชานั้นเมื่อฉันคิดออตาเกิดเรียนผิดกลับวังปลาย เหล่านี้ปูนนี้เดี๋ยวเราอายอดสู้ ในโยตาตั้งซอกลองคิดดูว่าถ้าเลือกครูคนดี ต้องรู้ในวิชาใด โบราณว่าจะเราเสียการตารอนาน พอนั้นหมายว่าเราเสียกิจ เรานาผู้เนยผู้เนย โบราณว่าจะเสียการแต่ถ้ารอนานก็เสียกิจ เกิดเรียนปิดเราเสียหาย คือมีได้ครองวังใหญ่ เออนี่เปียก ปูนแก้ว วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์อีกแล้ว หนึ่งสัปดาห์ของการเดินทางจากดินแดนของเทพประธาน เพื่อจะสืบหาครูบาอาจารย์ที่มีวิชาความรู้ เสด็จพ่อให้เวลามาหนึ่งปีเพื่อจะหาวิชาที่มันโดดเด่น เมื่อฉันสำเร็จไปแล้วจะได้เป็นองค์ราชาแต่ตอนนี้ฉันยังคิดไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ ว่าวิชาที่ดีเลิศนั้นมันคือวิชาอะไรที่ควรแก่การศึกษา โดยกล่าวโดยกระหม่อมข้อเดชะ ก่อนอื่นข้าพระพุทธเจ้าพูนแก้วกราบถวายบังคมองค์ชายปันชิง สวัสดีพูนแก้ว ในฐานะที่กล่าวกระหม่อมติดตามรับใช้ใกล้ชิด มาในตำแหน่งองครักษ์โท ตอนนี้พูนแก้วมีตำแหน่งเป็นองครักษ์โทพระเจ้าค่ะรับเป็นเดือนเดือนละแปดพัน เท้ากับน้องเปียกน้องเปียกก็เดือนละแปดพัน เออเดี๋ยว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  พูนแก้วกล่าวไปพูดไปถึงเงินเดือน ทำไมฉันนึกอะไรออกอย่าง เป็นข่าวดีที่จะแจ้งให้เปียกและพูนแก้วได้รับทราบ เพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจในการที่ติดตามมารับใช้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณไหม ไม่ทราบว่าเป็นข้าวเกี่ยวกับเรื่องอันใด เสด็จพ่อมีรับสั่งมาว่าไม่ว่าจะเป็นเปียกหรือเป็นพูนแก้ว ติดตามมารับใช้เราในขณะที่มาศึกษาหาความรู้อยู่หนึ่งปีเนี่ย พระเจ้าค่ะ ถ้าสามารถทำให้เราแก้ปัญหาได้ถูกต้องหนึ่ง เมื่อเราเกิดปัญหาอันตรายช่วยเหลือให้พ้นอันตรายหนึ่ง เวลาเรามีความทุกข์ทำให้เรา มีความสุขใจหนึ่ง สามอย่างนี้เราสามารถ เพิ่มขั้นเงินเดือนได้ทันที โดยไม่ต้องรอรับสั่งจากเสด็จพ่อ แล้วตะวันนึ่งนึ่งทำสิ่งเหล่านี้ได้หลายครั้ง ถ้าเราเห็นว่าเหมาะสมก็เราสามารถสั่งเพิ่มเงินเดือนได้ทุกครั้งเก่งจริงดีจริง มีสามารถจริงเงินเดือนอาจจะเพิ่มเป็นเดือนละหมื่นเดือนละแสนเดือนละล้านก็ได้ไอ้ยะละกะ น้องเปียกนี่ว่าเรายืนอยู่หน้าธนาคารแล้วน้อง เขาเอตักอีตวงเอาเต่าได้ก็เอาตั้ง ไปล่วงไอ้ลองพูดเอาแลตักสามสี่พันก่อน ข้ามึงลองพูดเอาต่างนู้นสามสี่พันเขาแล้ว แต่ว่าเราไม่ต้องพูดทางนู้นแล้วเพื่อ ที่แน่นอนอยู่แล้วนี่ที่ได้มาแม่เบ้าจักริดแต่คืนอัศให้มาร้อยคืนนี้รานเบ้าจักริด อัศให้มาแล้วห้าร้อยแล้วขอบพระคุณเป็นทุนนี้ได้อยู่แล้ว นอกเหนือจากนั้น กราบขอบพระคุณไปตึง ร้าน ข้างหน้าเรานี้ อยู่ข้างหน้านี้ร้านเต็นสตาร์นี้ อยู่หน้าโรงนั่งนี่ให้รางวัลมาตั้งสองพันนี่ได้อยู่แล้วกราบขอบพระคุณและขอบพระคุณไปตึงคุณนิดใจ ครุกเอียดเพื่อและคืนคั่วปลาดุกไม้หม้อใหญ่แต่ว่าเรื่องว่าหม้อชุนดูเอา ชุนพรือแล้วคืนนี้ไก่ต้มใส่หม้อมาแล้วเรื่องว่าชุนข้ารู้อยู่แล้วว่า ผักพวกสมาชิกลูกกูเราเบาๆพอเห็นหม้อแล้วเอาทางเพศแล้วเอาแล้ว นี่อย่างบอกว่าแล้วแล้วหม้อบ้านเราไม่พลื้อใหญ่ทุกหม้อดำๆมาแล้วหลาล่าเลย อ่ะ หม้อดำหมายความว่าเรือไม่ถึงว่าหม้อหุ้งก็ไม่พื้นเลย อ่ะพูดแก้วคุยตรงนี้ก่อนพระเจ้ากา พูดแก้วว่าวิชาที่มันโดดเด่นที่สุดควรแก่การศึกษานั้น มันควรเกี่ยวด้วยวิชาอะไรบ้าง ที่จะไปแก้ปัญหาในนครเทพประธานได้ ในด้านเศรษฐกิจพี่น้องก็ยังลำบากยากจนอยู่ อันนี้องค์ชายต้องเรียนในด้านเศรษฐกิจในด้านเศรษฐศาสตร์ เพื่อจะได้ไปกระจายผลผลิตให้ถึงพี่น้องทุกคน แต่ในด้านการศึกษาพี่น้องก็ยังด้อยการศึกษา เมื่อคนด้อยการศึกษานี่มันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาใช่ไหมพระเจ้ากา ในด้านตัวบทกฎหมายคนก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวบทกฎหมาย ฉันจะเอาทางด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาหรือด้านการบริหารกันแน่ ไอ้นี่กล่าวกระหม่อมกราบทูลแนะนำไม่ได้กับคิดพลาดเป็นเป็นโทษ แต่กราบทูลไว้พระองค์ทรงคิดว่าอย่าปล่อยเวลามันสูญล่วงเลยเปล่าเพราะหนึ่งปีนี้สูญเปล่าแล้วเจ็ดวันองค์ชายกรมชั้นศึกษาอะไรเราก็ยังไม่รู้รีบเรียนจะสักอย่าง แล้วฉันเรียนวิชาอะไรอ่ะไอ้นี่แล้วแต่กับนั้นไปนั่งไป พูดแก้วก็ห่วงใยเรื่องเวลาฉันก็ห่วงใยเวลาแต่ฉันอยากทราบวิชาที่มันโดดเด่นพูดแก้วก็บอกไม่ได้อ่ะไปคิดใหม่ไป ไม่ได้ไปคือเปล่าความไม่ได้ เปียกเข้ามานี้นี่ ในมุมมองของเปียกวิชาที่โดดเด่นควรแก่การศึกษานั่นคือวิชาอะไร ไอ้ ไอ้นี่เต้าองเต้าองใจตั้งปลาตั้งปลา ตั้งปลาไทยไทยวะ ที่ที่เรียนที่ที่เรียนวิทย์นั่นแหละวิชาอะไร ตาตาพระองค์ที่เรียนที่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 เรียนวิทย์ ที่ที่เรียนที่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 เรียนวิทย์มันนกที่เหลียวแฮดแล้วอ่ะ พูดมันปรึบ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 นี่เออวิชาอะไรเปียกคือคือวิทย์คือคือวิทย์คือวิชาทุกทุกอย่างนั่น มันมันสำคัญเหมือนกันหมด ทุกอย่างสำคัญเหมือนกันหมดพระเจ้าค่ะ แล้ววิชาอะไรที่มันโดดเด่นที่สุดมันมันโดดเด่นที่สุดเหมือนกันเข้าใจคำถามไหม ไม่ใช่กวางไรนะ หันมานี่ คือองค์ชายปันจริง มีปลาประสงค์จะทรงทราบว่า วิชาใดที่ศึกษาแล้วเป็นยอดอายิโนโมโตะเลย คือได้เป็นองค์ราชานั้น น้องเปียกว่าวิชาอะไร แล้วถ้าตุกวิชา มันมีความสำคัญเหมือนกันทุกอย่างแล้วตีไงพูดอย่างไร อ๋อคือมุมมองของเปียกนะทุกวิชาดีเหมือนกันหมดแล้วเราจะเรียนจบหรือปีเดียวนี่ทุกวิชา เอาสักอย่างหนึ่งนี่มันไม่เข้าใจนี่คือมันต้องมีหนึ่งมีสอง เออไหนลองใช้ความรู้โต้แย้งกันดิเผื่อจะได้ข้อคิดอะไรบ้าง พูดแค่ว่าทุกอย่างนั้นมันต้องมีเลิศครับ น้องเปียกแรกการประกวดนางงามต้องได้ที่หนึ่ง ที่สองการประกวดต่างๆการแข่งขันมันต้องได้หนึ่งสองและมันดีเหมือนกันทุกอย่างเลย มันดีเหมือนกันทุกอย่างแต่มันดีคนละทาง คนละทางเรือ ถ้าปนนั้นเราตีตามปูนแก้วดิ ตามบาเรือ ในการที่เราจะขับขี่รถยนต์นั้นเออเออเข้าประเด็นเข้าประเด็นพูนแก้วจะตอบมันได้ไหม องใช่ครับเตี้ยงกันน้องเปียกมันจกมวยตาบอด กูจัดได้โครงหักตัวเดียวนี่ หวังวังซี่โครงที่แต่งตีนนั่นแหละ